วิ่งผลัดนะคะวิ่งผลัดเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว
ค่ะมาส่งมา
เร็ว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 
เย้อ่ะตันหยงไปเลย one two three go อ่ะหนูเหยียบมาหนูเหยียบมาขยับมาค่ะแบม ขยับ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 
ตรงตรงลูก
ขยับขยับขยับเอออ่ะ
อ้าวกลับได้เลย one two three let's go
ไปหน้าต่อ แถว วิ่งมาต่อแถวลูก เอาเข้าบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว อ้าวไปเชิญเก่งมาก ต่อหลังวิ่งค่ะตันหยงต่อหลังวิ่งต่อหลังวิ่ง โอเคอย่างนั้นแหละ
อ้าวกลับได้ครับผ ม
one two three go อ่ะยื่นมือไปยื่นมือรับรับไม้ฮึบอ้าวไปวิ่งไปลงไปเลยไปเลย one two three go ขยับมาค่ะ ขยับมาค่ะขยับมาน้ำโม ขยับมาอ่ะต้นหยงต่อแถวเร็ว วิ่งมาเร็วพี่
เร็วเร็ว
one two three go จอย
มีความสุขมาก
จ้า
ครับผมผมไม่ต่อคิวเหรอ ลูก
one two three go แบม วิ่งวิ่งเหยียบมาเร็ว
พี่ต่อคิวเร็ว
คุณน้อง
ตาเร็วตาเร็ว
น้องสิ
อ้าว one two three let's go
มาเร็วตรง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 
ตาตรงๆลูกตาตรงๆ
ตรงให้น้องครับ เอาน้องรับไม้ค่ะ one two three go
อ้าวแล้วพี่ต่อคิวเร็วๆครับผมจะได้วิ่งกับเขาบ้าง
เร็วเร็วพิมพ์เร็ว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 
แล้วพี่ต่อคิว
อ่ะพี่ครับมานี่ก่อน
แล้วพี่ต่อคิวก่อน
มันยาวมากเลย
อ่ะพิมพ์กลับได้ one two three let's go.
ขอน้องวิ่งทีนึงนะ ขอน้องวิ่งทีนึงขอขอน้องทีนึงนะ จ้ะ อ่ะเร็ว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 ส่งให้ละพี่ให้ละพี่ อึ๊บอ่ะแล้วพี่วิ่ง one two three go.